สวัสดีครับทุกคนครับผมท็อปจิรายุทธนะครับ วันนี้ผมมีแอปพลิเคชันดีๆนะครับมาแนะนำให้กับเพื่อนๆทุกคนรู้จักกัน ชื่อว่า Background Buddy นะครับเป็นแอปพลิเคชันใหม่ล่าสุดที่ผมคิดว่าคนไทยทุกคนควรจะทดลองใช้กันนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยโลกออนไลน์เนี่ยหลอกลวงกันเยอะมาก มีคนไม่ดีแฝงตัวเข้ามาอยู่ในสังคมเราค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะที่จะต้องทำงานกับเราใกล้ตัว ไม่ว่าจะเป็นคนขับรถแม่บ้าน คนสวน คนที่อาจจะต้อง take care คุณพ่อคุณแม่ของพวกเรานะครับ ซึ่งมันคุ้มมาก ๆ จากการซื้อแพ็กเกจไม่กี่บาทเนี่ย แต่สามารถที่จะเช็คได้ว่าคนที่เรากำลังจะมาทำงานกับเราเนี่ยเป็นคนที่ดีจริง ๆ ใช้งานง่ายมากครับใน LINE Application นะครับ integrate กับ LINE โอ เอ เสร็จแล้วด้วยครับ ใช้สะดวกสบายมากเลยก็แค่เปิด LINE Application นะครับ step ที่ สอง เพิ่มเพื่อนนะครับ Background Buddy step ที่ สาม ก็จะมี pop up ขึ้นมาเลยครับ ทดลองกดได้ครับ เช็ค check now วิธีการใช้งานบริการของเราหรือจะติดต่อเจ้าหน้าที่ก็ได้นะครับ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมชอบ Package Buddy Expert ที่สุดนะครับ เพราะว่ามีการเช็คทั้งประวัติการทำงาน ประวัติการศึกษานะครับประวัติฉ้อโกงออนไลน์นะครับประวัติ background ที่ไม่ดี ส่วนเรื่องความปลอดภัยเนี่ยเพื่อนๆทุกคนก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เวลาเราส่ง เอส เอ็ม เอส ไปให้อีกคนหนึ่งที่เรากำลังจะดีลธุรกิจด้วย หรือเป็นคนที่เรากำลังจะจ้างงานเนี่ยจะมีแบบฟอร์ม consent นะครับทางแอปพลิเคชันเนี่ยจะต้องส่ง consent ไปให้กับทาง counter party อยู่แล้ว เพื่อให้เขาเนี่ยยืนยันข้อมูลนะครับยอมรับในการกรอกข้อมูล อี เค วาย ซี นะครับอย่างถูกต้อง ส่วนเรื่องผลลัพธ์นะครับผลตรวจเนี่ยก็เพื่อนๆทุกคนก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ภายในแค่ เจ็ด วันทาง Background Buddy ก็จะมีการส่งผลลัพธ์กลับมา ผลตรวจกลับมาว่า Counter Party เราเป็นยังไง ส่งกลับมาที่ LINE Application ของเพื่อนๆทุกคนนะครับเป็นหนึ่งในแอปพลิเคชันของคนไทยที่ดีมากๆนะครับอยากให้ทุกคนทดลองใช้กัน เหมาะกับยุคปัจจุบันที่มีการฉ้อโกงออนไลน์กันเยอะมาก ฝากทุกคนไปทดลองเล่นกันครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ